ปิดท้ายกันที่มูเตลูนะคะ ก็แน่นอนละค่ะ ก็พรุ่งนี้เป็นวันหวยออกนะคะ หลายคนก็ใช้เวลากับการฝันบ้างหรือก็บนบานศาลกล่าว และบางคนก็อาจจะบอกว่าเดี๋ยวขอไปดูกระดาษที่แม่จดก่อนเพราะแม่ดูเลขเยอะ เอ๊นี่แม่จดกับข้าวแล้วเราไปเข้าใจผิดหรือเปล่าคุณผู้ฟังบางทีเลขของคนที่เป็นแม่ใช่ไหมพี่กวาง
ครับ
บางทีเป็นเลขของการใช้เงินซื้อของนะคุณฟังละปีเราอะตีความไปเองหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่คนบทจะถูกมันตีเลขอะไรมันก็ถูกป่ะ
อืม
เราเล่าฝันเดียวกันคนหนึ่งเอาไปตีเป็นเลขหนึ่ง
อืม
คนหนึ่งเอาไปตีเป็นเลขหนึ่งคนจะถูกคนนั้นก็ถูกคนจะไม่ถูกอีกคนหนึ่งก็ไม่ถูกของอย่างนี้มันว่ากันไม่ได้มันเป็นเรื่องของดวงค่ะคุณผู้ฟัง และถ้าพูดเรื่องของดวง ทางญี่ปุ่นเขาก็มีเรื่องของดวงอยู่
ใช่ครับ
คือทุกประเทศมันก็คงมีของตัวเองป่ะ
ใช่
ญี่ปุ่นเวลาเราไปไหว้พระบางทีเขาก็มีแบบว่าเหมือนมีใบกระดาษอะไรมาแล้วที่เขาเขาแขวนไว้ไปไปผูกคืนอะไรอย่างนี้ก็มี
อือฮึ อืม
แต่เราก็อ่านไม่ออกนะต้องมีเพื่อนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นไปหรืออะไรเงี้ยเราก็ช่วยดูอะไรเงี้ยแต่ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีสรุปดวง
ใช่ครับ
ความดวงดีวันเกิดที่มีความดวงดีของแต่ละปี
อืม
เดี๋ยวอธิบายก่อนภาษาไทยมันยากหรือเราพูดไม่รู้เรื่องวะ
อืม
สมมติว่าวันปีหนึ่งมีสามร้อยกว่าวัน
อืม
ในมันก็จะกลับมีหนึ่งถึงสามร้อยหกสิบห้าหรือหนึ่งถึงสามร้อยหกสิบหกขึ้นอยู่กับว่ากรกฎาคมเดือนกุมภานั้นมียี่สิบเก้าหรือยี่สิบแปด
อือฮึ
ถ้ากันยากุมภานั้นมียี่สิบแปดปีนี้ก็จะมีสามร้อยหกสิบห้าวัน
สามร้อยหกสิบห้าวัน อืม
แต่ถ้ามียี่สิบเก้าก็จะเป็นสามร้อยหกสิบหกวัน
ครับ
นั่นแปลว่ามีอันดับความดวงดีตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงสามร้อยหกสิบหก
หนึ่งถึงสามร้อย อืม
แล้วถามว่าลำดับความดวงดีนั้น มันหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปขึ้นอยู่กับว่าปีนี้ เป็นตรงกับวันเกิดอะไร
อืม
นั่นแปลว่าสมมติว่าคุณเกิดวันนี้คนวันนี้วันนี้
อืม
ปีนี้คุณอาจจะดีอันดับที่สามร้อยแต่ปีหน้าคุณอาจจะดีอันดับที่หนึ่งก็ได้
อืม อาใช่ ๆ
ใครจะรู้เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังถ้าคุณอยากรู้ว่า ปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความดวงดีของคุณโดยใช้วันเกิดคุณอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ของการจัดบอกวันที่ของคุณมาวันที่กับเดือนนะ
อือฮึ
และแนะนำไม่ต้องเอาของคนอื่นมาบอก เรื่องของดวงของใครถึงจะเล่นเราไม่มีสิทธิ์เอาของคนอื่นไปดูถูกไหมพี่กวง
ถูกครับ
เพราะมันคือเรื่องส่วนตัวเขา
อืม
ต่อให้คุณไปแหลมรู้ว่าเขาเกิดวันนี้วันนี้เขาเพราะเขาเป็นแบบคุณไปรู้เรื่องเขา
อืม
ก็ไม่ได้ควรเอาของเขามาดูและยิ่งไม่ควรเอามาบอกเขาด้วยว่าดวงคุณเป็นอย่างนี้ ด้วยความภูมิใจว่าฉันดูเผื่อเธอเขาไม่ได้ขออย่าทำเอาแค่ของตัวเองถูกไหมพี่กวง
อืม อืม ใช่ครับ
ของพี่กวงวันที่
สิบเอ็ด มิถุนา
มิถุนา
อืม
ของพี่กวงสิบเอ็ดมิถุนา ความงดงามของดวงของปีหน้าของตะกวง จะอยู่ถ้าคนที่เกิดสิบเอ็ดมิถุนาเหมือนกันไม่จำกัดปี จะอยู่อันดับที่ ห้าเหรอ ใช่ป่ะกวาง
เลยเหรอ
เฮ้ยอันดับห้าเลยนะ
เลยเหรอ
เธอจะเป็นคนที่ดวงดีอันดับห้าของของยอดคนแบบหมายถึงว่าสามร้อยกว่าคนน่ะไอ้สามร้อยกว่าวันน่ะ
จริงเหรอ
เธอเป็นวันที่ห้าเลยนะ
อืม
อันดับเธอสูงมากเลยนะ ดวงเธอแบบอันดับที่ห้าเลยนะเว้ยคุณผู้ฟังอังคยี่สิบสองเมษายี่สิบสองเมษา อันดับที่สองร้อยแปดสิบเก้าไปซื้อหวย อันดับที่สองร้อยแปดสิบเก้า
แล้วของพี่อ้อมอะครับสิบเอ็ดพฤษภา <chuckles>
แหลมพูดทำไม ยิ่งมีคนแจนเอาดวงฉันมาบอกว่าพี่อ้อมดวงอย่างนั้นพี่อ้อมอย่ายุ่งกับดวงอ้อม อ้อมร้อยห้าสิบ
อืม
เอ๊ะ เอออ้อมร้อยห้าสิบ อืมสิบเอ็ดพฤษภาร้อยห้าสิบ
อืม
อืม นะคะอ่ะสิบเก้ามกราสิบเก้ามกราสิบเก้ามกราร้อย คุณผู้ฟังเขาไม่เอ่ยชื่อนะ
อืม
สิบเก้ามกราเนี่ยร้อย ยี่สิบสามกันยาเนี่ยหมุนกันมันเลยยี่สิบสามกันยาสี่สิบเจ็ด
อืม
อู้ อู้อ่ะสนุกดีนะ แต่ว่าอย่าไปจริงจังกับมันนะ
เอออย่าไปจริงจังไว้ขำๆอืม
อย่าไปจริงจังกับมันแต่มันก็ดูเอาขำๆอ่ะสิบสองมีนาบอกบอกดูขำๆมาส่งมายิกเลยห้าสิบหก
อืม ไม่ใช่พอไปตกสามร้อยหกสิบหกแล้วก็แบบโอ้หมดการปีหน้าจะไม่ต้องทำอะไรนั่งห่อเหี่ยว
เครียด อะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หรือถ้าแบบตกห้าอย่างตะกวงแล้วก็แบบว่าปีหน้าไม่ต้องทำอะไรยังไงก็ดี
อืม อืม เอ้ยสบายไม่ต้องทำอะไร ดวงดี
อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนพักก่อนเราต้องพูดเรื่องนี้ก่อนพอพูดเรื่องของการดูแลจิตใจในแบบของ
อืม
เขาเรียกความบันเทิง
อืม
เราเอามาบันเทิงแบบสายแม่บ้านกันนิดนึงค่ะคุณผู้ฟังไม่ได้เราต้องทำมาหากินก่อนกับวันนี้เรื่องของคุณแม่บ้านก็คือเราอยากจะชวนคุณทุกคนที่เป็นแม่บ้านทั้งหลายฮิวใจกันด้วยผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นเปาวินวอช Liquid Stain Fighter Advanced Booster ที่ไม่ว่าคุณโดนคราบมาหนักแค่ไหนก็ให้เปาวินวอชที่ชนะคราบหนักเหนียวแน่นหนึบพร้อมอัปเกรดความหอมนานติดผ้าสามสิบวัน
อือหือ
ช่วยฮิวใจกันให้คลายกังวลคราบหนักเห็นไหมดูดวงก็เรื่องหนึ่งแต่อันนี้ดูแลเสื้อผ้าทำงานจริงใช้จริงวิทยาศาสตร์พร้อมกลิ่นหอมให้ใจฟูเพราะเปาวินวอชมีพลังซักขจัดคราบแบบเข้มข้นซอกซอนลึกขจัดสารพัดคราบหนักเหนียวแน่นหนึบให้ออกได้ง่ายยิ่งขึ้นให้เสื้อสะอาดดูเหมือนใหม่ช่วยลดกลิ่นอับพร้อมกลิ่นหอมติดผ้ายาวนานถึงสามสิบวันแนะนำนะคะให้ไปลองซื้อมาหิวใจกันได้เลยทุกช่องทางทั้งห้างสรรพสินค้าร้านค้าทั่วไปร้านค้าสะดวกร้านสะดวกซื้อ หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ได้คุณสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage เป่า Society เป่าวินวอชอัปเกรดใหม่หอมฟินทุกกลิ่นพร้อมวินทุกคราบหอมติดผ้านานสามสิบวัน
Sometimes when I'm lonely, I'll fall for you slowly.